คือผมว่ารัฐบาลเนี่ยต้องต้องอ่านให้ขาดนะว่า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมัน ผมว่า เดี๋ยวแกจะฟ้องข้ามประเทศหรือเปล่าผมว่าแกแกคนบ้า <laughs> คือเป็นประธานาธิบดีที่บ้าเป็นคนบ้าเอาคนบ้ามาเป็นประธานาธิบดีเออคือคนอเมริกาเลือกเขาอะนะเออเป็นคนบ้าคือเขาจะคิดอะไรแบบแผลงแผลงแปลกแปลกเพราะที่คุณอ่านถามว่าเหลือเวลาอยู่ไม่กี่วันเนี่ยทันไหมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเมื่อเราอ่านขาดว่านี่เป็นคนบ้าแล้วเราก็กล้าคุยกับคนบ้าเอ่อมันก็แก้ปัญหาได้เพราะเราก็เห็นในวิธีการประเทศไหนก็ตามที่ที่คุยกับเขาได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับเล่นก้าวเกเกทับอะอย่างเวียดนามเงี้ย
อืม
เก็บภาษีเป็นศูนย์อย่างเงี้ย
อืม
เออเขาจะชอบแบบเนี้ยอ่ะให้เขาเปย์ให้เขาไปปั๊บเนี่ยเขาก็โอเคได้ด้วยคือประเทศไทยถ้าเล่นลูกแบบนี้นะเออเหมือนเล่นก้าวเกเกทับไปเตะทับไปเนี่ยผมว่าก็ได้อยู่
ครับ
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยผมว่าเอาแหละมันเวลามันถึงขั้นสุดท้ายงวดเข้าไปแล้วเนี่ย <coughs> ผมว่านะนี่ถ้าหากว่าคุณทักษิณดูอยู่เนี่ยนะเออในฐานะที่ผมก็เจรจากับคุณทักษิณอยู่ตลอดเนี่ยผมว่าคุณทักษิณใช้เวลาดีกว่าไปขึ้นเวทีไอ้ซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าเวทีไอ้ Executive Talk อะไรเนี่ยนะผมว่าโทรคุยกับ โดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาสนิทกับโดนัลด์ทรัมป์เขานักธุรกิจด้วยกันเขาสนิทวันก่อนเขานัดเจอ
เห็นเหรอ สนิทกันอีกแล้วเหรอ เห็นแกสนิทไปทั่ว
วันก่อนเขาจะไปนัดเจอที่กาตาร์อะไรเนี่ยผมว่าเอาด่วนเลยคุณทักษิณใช้เวลาเนี่ยคือไปไปประเทศเขาเนี่ยไปไม่ได้ผมทราบเพราะว่าประเทศไทยเราเสียเปรียบอยู่แล้วตั้งแต่ส่งอุยกูไปแล้วเขาก็แบ็คลิสต์ไม่ให้ผู้นำไทยที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเนี่ยไปนั่นก็คือหมายถึงนายก
อ้าว ครับ
ใช่ไหมรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมเลขาสมชอะไรเงี้ยไปไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโทรศัพท์ไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละผมว่าพอที่จะเยียวยาได้บ้าง
เราจะไม่อัดคลิปโดนอัดคลิปบ้างอีกเหรอ
โดนัลด์ทรัมป์มันไม่เหมือนฮุนเซนมั้งมีวัฒนธรรมกว่าฮุนเซน
อ่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าเขาอัดหมดแหละโดยปกติเขาบอกอัดหมดแต่ว่าเพียงแต่ว่าใครจะเอามาเผยแพร่หรือเปล่า
ครับ
เเวลาเจรจาทางการทูตเขาอัดกันนะฮะแต่ว่าเออมารยาทเรื่องการมาเผยแพร่เนี่ยแต่ว่าผมว่ามารยาทอเมริกาน่าจะมากกว่าเขมรมั้ง
ครับผม อ่ะแต่นี้แต่นี้เราเราเราคุยกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าจะทำแบบนั้นจริงก็อ้าวคุยในฐานะของอะไร
อืม
เอ่อเป็นตัวแทนประเทศเหรอหรือไปคุยโอ้มันจะมีเหตุผลกันไปแต่นี่คือเรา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 พูดกันเฉย